เรียกได้ว่าหลายคนนะคะคงทราบกันดีค่ะว่าคุณเจี๊ยบกนกพรนะคะหรืออดีตนักร้องดังเนี่ยที่เคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเมื่องวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะนั่นก็ได้รับเงินไปถึงหกล้านบาทซึ่งงานนั้นนะคะเธอก็ได้นำเงินที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะไปเก็บไว้รักษาตนเองยามป่วยเรื้อรังมาหลายปีค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่นะคะเมื่อคุณเจี๊ยบกนกพรนั้นได้โพสต์ภาพหลังที่เธอนั้นนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยล่าสุดค่ะเธอได้แต่งงานกับสามีชาวฝรั่งค่ะเรียกได้ว่าหลายคนคงทราบกันดีนะคะว่าคุณเจี๊ยบกนกพรหรือนักร้องดังนั้นเคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเมื่องวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้ประกาศตามหายายชราคนหนึ่งนะคะหลังให้โชคใหญ่บอกเลยว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นเศรษฐีป้ายแดงแต่เธอก็ยังไม่ลืมบุญคุณของคนที่ให้โชคเธอค่ะโดยงานนั้นนะคะเธอก็ได้โพสต์คลิปคุณยายคนดังกล่าวค่ะพร้อมกับระบุข้อความว่าตามหายายที่อยู่ในคลิปที่ให้โชคเจี๊ยบค่ะก่อนที่เธอนั้นนะคะจะเจอคุณยายค่ะภายหลังนะคะเธอได้เจอกับคุณยายที่ให้โชคเธอซึ่งงานนี้นะคะเธอก็ได้มอบเงินให้กับคุณยายเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ฝากเงินไว้ให้กับครอบครัวของคุณยายอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะเพื่อความปลอดภัยของคุณยายนั่นเองและหลังจากนั้นนะคะคุณเจี๊ยบกาญจนาภรณ์นะคะเธอนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังเจอกับตัวเต็มๆค่ะผลของการถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งงานนี้นะคะเธอนั้นเนี่ยก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าตั้งแต่วันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจนถึงวันนี้ก็สองวันสามคืนฉันยังไม่ได้นอนหลับเต็มตาเลยทุกคนโทรศัพท์ฉันเนี่ยทำไมมันถึงมีพี่น้องเยอะจังท่ามกลางที่เธอนั้นนะคะโพสต์คลิปกำลังขยี้ตาพร้อมกับหาวไปด้วยพี่น้องทั่วประเทศคนไม่เคยรู้จักก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันก็โทรมาเต็มเลยมีแต่คนลำบากไม่ลำบากก็มีแต่ฉันคนเดียวแหละเนาะโอ้ยอย่าเพิ่งโทรมากันเลยพี่น้องเอ๋ยรอให้ฉันใช้หนี้ใช้สินให้มันเสร็จก่อนหนี้สินฉันก็เยอะอยู่ค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะว่าโอ้ยอยากถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้บ้างจังเลยญาติพี่น้องเยอะจังเลยนั่นเองค่ะและล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวดีค่ะเมื่อคุณเจี๊ยบกนกพรนะคะอดีตนักร้องดังที่ป่วยมะเร็งนะคะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะคะว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้ประกาศข่าวดีค่ะว่าเข้าพิธีแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติแล้วค่ะโดยงานนี้นะคะเธอนั้นเนี่ยก็ได้โพสต์รูปภาพนะคะผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยเป็นภาพบรรยากาศการแต่งงานกับสามีชาวต่างชาตินะคะที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวและก็คนสนิทนะคะพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้สั้นๆค่ะว่าขอบคุณจากใจท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายหลังเธอนั้นได้แต่งงานกับสามีชาวฝรั่งค่ะ